กลับมาถึงสูตรที่สามนะดับแต้มเนี่ย เอาไว้ดูเล่นๆครับรู้ไว้ใช่ว่า อย่าไปทิ้งคนรักเก่านะ บางคนพอได้ของดีแล้วกลับไป สลัดของรักคนรัก ที่เคยมีอยู่แล้ว อย่าครับอย่าทิ้งทีเดียว เก็บเธอไว้ สักพัก เพราะยังไงของที่เรารักไว้ก่อนแล้วก็ มันมีเหตุผลที่เราได้มานะครับ อย่าไปทิ้งพอได้ดับแต้มตัวนี้ไปโดนใจก็ทิ้งโครมเลย หวยออกมา ซี ไอ เอส โดนด่าเช็ดเลย อย่างนั้นใช่ไหม อย่าเพิ่งทิ้งครับเอาไว้ดูก่อนส่วนนี้ก็ดูเฉยๆเป็น เป็น เป็นข้อมูลที่ มันดับมายาวนานแล้วก็ ถ้ามันเดินดีต่อเดี๋ยววันหน้าเราก็มาว่ากันใหม่นะ อาจารย์ไม่ขี้เหนียว นะครับอาจารย์ให้ ได้เสมอครับ ขอให้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับทุกคนนะ เอาไป กระหย่อมเจ้ามือให้หมดแรงไปเลย <laughs> หมดแรงคือ กระเป๋าตังแฟบไงแล้วก็เรี่ยวแรงก็หมดแล้วโดน ลูกศิษย์ ซี ไอ เอส กระหน่ำป้าบป้าบป้าบ ห้างวดติดเงินหมด สบาย สบายลูกศิษย์ ซี ไอ เอส กระเป๋าตุงทีนี้ นะขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คิดดี ทำดีก็จะได้ดีไม่ได้ดีให้มันรู้ไป สำหรับคุณทุกคนแล้วก็ ซี ไอ เอส อาจารย์แอดด้วยนะครับ มีอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกล่าวกันบ้างนะว่าคิดอะไรอยู่ ว่าตอนแรกอ่ะก็เกลียดเองชิบหายเลยอ่ะพูดจากสตนะแต่พอกูได้ดูมานะ เองก็ใช้ได้นี่ว่ามีของยาวๆเหมือนที่ชาวบ้านเขาไม่มี น่าลุ้นว่ะ เนี่ย บอกได้ครับว่าตอนแรกเกลียด ตอนนี้เริ่มชอบบ้าง หรือตอนแรกชอบนิดหน่อยตอนนี้เกลียดหนักเข้าไปอีกอะไรเนี่ยโพสอะไรทั้งวันทั้งคืนคนผีทะเล ไม่ยอมหลับยอมนอนตีสองก็ยังโพสต์อยู่ ครับ อาจารย์เป็นคนแบบเนี้ย ทำแล้วทำจริง ทำให้มันถึงกึ๋นไปเลยให้มันสุดๆไปเลย นะ ช่วยคนเหมือนกันนะบางทีช่วยเขาไปยังไงมันก็ไม่ สำเร็จนะ ไอ้ที่สำเร็จก็มองไม่เห็นคุณค่าของเรานะ ไม่เป็นไรครับอาจารย์เป็นคนที่อาภัพอยู่แล้วนะของแบบนี้แต่ก็ยินดีอยากจะช่วยมีอะไรหรือเปล่า อะมีอะไรไหม จะเกลียดก็เกลียดไปเถอะ นะ อาจารย์บรรลุแล้วครับความเกลียดความรักนี่ ทำใจได้เสมอเลย คนที่เคยรักเมื่อก่อนมาตอนนี้ดูไม่ได้เลย ขี้เหร่ ชกมกโอ้ย ก็เลยคิดขึ้นว่าโอ้โชคดีจังเว้ยที่ไอ้หมอนั่นมันมาเอาไปก่อนไม่งั้นนะกูเวรกรรม รับเลี้ยงยังมามาทนมองอยู่ได้ <laughs> ขอไปครับที่พูดความจริง ดูสูตรดีกว่าเดี๋ยวโดนด่า มันพูดอะไรของมันวะ ครับคิดหวยก็เครียดแล้วอย่ามา ซีเรียสเลยนะครับอ๋อที่สนุกมันๆกันดีกว่านะ ของมันๆแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนมันในเรื่องคิดหวยบางคนมันในเรื่องอื่น บางคนบอกทำไมมันรู้อะ ขนาดยังไม่ทันได้บอกเลยเพิ่งมาสมัครเมื่อวานนี้เพิ่งกดติดตามมันมันอ่านใจก็ออกแล้วเหรอ เปล่าครับ ข้อที่หนึ่งครับดับแต้มสิบหน่วยบนนะแปด ออกหกสามนะ เก้าแต้มดับแปดเราดับถูกนะครับ ครับดูไปพอเป็นน้ำจิ้มนะดีกว่าไม่มีอะไรดู เผื่อได้ จุดเด็ดเข้าไปไปตัดไปสับไปโยกไปนั่นแล้วแต่นะ แต่ละคนเขามี ความดีในตัวไม่เหมือนกัน วันที่สิบสองครับดับแต้มเก้าสิบหน่วยนะ ออกศูนย์ศูนย์ วันที่สิบสี่ดับหกแต้มนะออกหกแปดหกแปดหกก็สี่แต้มครับ ดูไปครับอาจารย์จะเลื่อนให้ดูจะแคปหน้าจอกี่ตลบก็แคปไปเลยอาจารย์ไม่กล้าแล้วที่จะไปเอาอะไรชี้หน้าจอ นิ้วกดกดงองอเห็นแล้วน่ากลัว มันคือนิ้ว เหมือนนิ้วงูครับของอาจารย์นี่ หัวแม่มือนี่พับกลับหลังได้นะเหมือนหัวงูเลยอ่ะ เราตกใจอยู่เหมือนกันนะ ใครเคยเป็นแบบนี้มั่งครับ พับกลับมาข้างหลังได้แบบนี้ ครับ เนี่ยพับ ภาพเนี่ยมันครับพับได้ เนี่ย ของคนพับได้ไหมครับ เนี่ยโอ้ยพอแล้วอะไรมันจะบีบหัวกูอุ้ย โอ้ขอโทษขอโทษนะเห็นไหมถ้ามันพูดได้นะ อะไรวะใช้งานมาทั้งวันเลื่อนเมาส์ลูดขึ้น ลูดลงจน แสบหมดแล้ว ยังมาหักคอโชว์ท่านผู้ชมอีก ถ้ามันด่าได้มันด่าไป กี่ตลบ วันที่ยี่สิบสี่ครับดับ สี่แต้มนะออกเก้าสามสอง ห้าแต้มครับ วันนี้กินฟ้าทลายโจรเข้าไปแล้วมือละสี่เม็ด กินยาแก้อักเสบอีก นะ เดี๋ยววันที่หนึ่งนี้ จะกินยาแก้แพ้เยอะๆหน่อยเพื่อพาคุณผู้ชม ขึ้นเวทีต่อยกับเจ้ามือนะ เอาให้ชนะเลยครับ ยาแก้แพ้กิน สักกระปุกหนึ่งดีไหมครับคุณผู้ชม ก็เห็นด้วยยกมือขึ้นด้วยครับ โอ้ยยกสี่ห้าคนเลยเว้ย สงสัยเป็นเจ้ามือนั่นนะที่ยกนั่นน่ะ เนาะ ให้กินตั้งกระปุกหนึ่งก็ไม่รอดนะสิเนาะ กินสักสองเม็ดพอยาแก้แพ้วันที่หนึ่ง วันที่สามสี่ครับดับแต้มเก้าแต้มออกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองก็สามแต้มนะครับ งวดที่สี่สิบครับหกแต้มออกเจ็ดแปดห้า แปดห้าก็สามแต้มนะครับดูพอเพลินๆไปก่อนก็เหมือนดูหนัง ยิงกันสงครามนะแต่ว่าอย่าไปเลียนแบบอะไรประมาณนั้นนะครับ วันที่ห้าสิบครับดับเก้าแต้มออกสองสองสี่ครับ มันเป็นแค่สูตรคำนวณครับแต่ว่ามันเป็นจริงได้ ในบางสูตรนะครับจับถูกจับนี่ถ้ามีทุนยาวนะ ใหญ่ยาวขนเยอะ คือคนที่มีเงินใหญ่ เงินเยอะ แล้วเป็นทุนยาวนะ ขนได้เยอะ คือเหมือนมีรถสิบล้อประมาณนั้นนะครับ วิน่าเกลียดนะพูดอะไรก็ไม่รู้นะ อุ้ยถอนคำพูดดีกว่าครับไม่สุภาพเดี๋ยวโดนอีก ขอโทษครับหนู ผิดไปแล้วอ่ะ หนูรู้เท่าไม่ถึงการ เอาไปให้หนูด้วยนะ วันที่หกเก้าครับดับ แต้มหนึ่งแต้มครับออกหนึ่งสามหนึ่งเป็นสี่แต้ม หนูปากปล่อยพูดไปเรื่อยป่วย วันที่เจ็ดสิบแปดดับสามแต้มออกแปดสี่ศูนย์ครับแคปหน้าจอได้ยังครับคุณผู้ชม อย่าด่าผมนะ ผมรู้การไม่ถึงเท่า รู้เท่าไม่ถึงการ ชอบพูดหลังถอยอยู่เรื่อยเลย คนคิดหวยต้องเป็นคนคิดแบบไม่เหมือนชาวบ้านครับไม่งั้นเอาชนะมันไม่ได้นะ เห็นไหมการคิดสูตรออกมาแต่ละสูตรเนี่ย มันยอกย้อนซ่อนเงื่อน ซ่อนตะเข็บ บางทีวิ่งไปเยี่ยวเนี่ยหา ซิปไม่เจอแล้ว <laughs> เพราะซ่อนไว้หลายขั้นนะ ลึกลับ ซับแล้วก็ซ้อนวันที่หนึ่งร้อยครับดับเก้าแต้ม ออกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกแต้มนะครับ มันลึกล้ำจริงครับการคำนวณหวยการสร้างสูตร มันต้องฟ้าเหนือฟ้า สูตรที่เดินที่ถูกแล้ว บางทีนะไปตามมันนะ มันตลบตีกลับมาอีกต้องคำนวณใหม่นะมันไม่ใช่อยู่จุดเดิมนะ มันเล่นซ่อนหามันยอกย้อนทำให้เจ็บใจ บางทีเกลียดขี้หน้าไปเลยอย่างบางตัวนี่เลขเนี่ยนะ แต่ก็เกลียดได้ไม่ถึงสิบห้าวันนะครับกลับมารักมันใหม่ เหมือนอย่างทุกคนนั่นแหละ วิ่งจนขาหัก เรียกคนที่แล้ว เกลียดเกลียดที่หลังกูไม่วิ่งมึงแล้วอ่ะ แดกเช็ดเลย บอกเจ้าตอนให้มาเจ้านี้ไม่มาโอ้โตโตโตที่พูดไปนะ อารมณ์ชั่ววูบนะเดี๋ยวเรามาดีกันนะ แล้วก็มาวิ่งใหม่นะ เลขนั้นเลขนี้ เจ็บไม่จำกับคนเล่นหวยนะ เก็บแป๊บเดียวน้ำตาตกในแป๊บเดียวพอได้ข่าวดีมาเจ้านั้นถูกมาสิบห้างวดติดนะ ว้าชีวิตกูมีหวังขึ้นอีกแล้วว่ะ ก็เลยแบบ ตะล่อมถามนะ ได้เลขเด็ดมาเอาวะ ชีวิตไม่สิ้น ก็ดิ้นกันไปยังมีหวัง ครับมาดูของอาจารย์ก็ดูสูตรนะครับอย่าเพิ่งหลงระเริงกับมันนะ เลขตัวนี้มันครบไม่ได้ครับอย่างอีเจสามเห็นไหมเนี่ย ละโมบโลภมากมาตั้งหน้าตั้งหลัง ตะล่อมเสียศูนย์ไว้นี่กาจะ ฟาดเสียศูนย์ตั้งคืนในสองพี่น้องนี่ฝาแฝดนะ เจสามเห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเนี่ย นะดูสะดือจุนนี่นะนะ เจสามเนี่ยสะดือจุนนะ ตัวงอด้วยดูดิ โอ้ยพูดอะไรเนี่ย เสียศูนย์แกก็อยู่นิ่งๆนะ เนี่ยเจสามมาเปียบเลย สะดือจุนมาเจอเนี่ยนี่นี่วันที่ร้อยสามสี่ครับดับสองแต้มออกเจ็ดแปดเจ็ด เกลียดอะไรก็เกลียดไปครับอย่าเกลียดตัวเลขอย่าเกลียดหวย ไม่งั้นเจ้ามือก็ตกงานเขาไม่มีที่ทำมาหากิน ไว้เขาอยู่นานๆนะก็จ่ายบาทละตั้งห้าหกร้อยนะ นะคุณไปเอาที่ไหนได้นอกจากเจ้ามือนะ งวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครับดับศูนย์แต้มออกสามเจ็ดสองเก้าแต้มครับ งวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าดับศูนย์ หกสองห้าแปดสามแต้มเหม็นขี้หน้าเจ๊สามเนี่ย มาทีไรจะเดือจุนหน้างอหน้าหงิกทุกที ร้อยห้าสิบเอ็ดครับดับเอาออกมาสามแต้มไปแล้วอู้ อะไรเนี่ย ศูนย์หกแปดสี่แต้มดับสามแต้มดับอยู่ ร้อยห้าสิบสองกับดับศูนย์แต้มออกหนึ่งห้าเก้าห้าเก้าก็สี่แต้มดับอยู่ วันที่ร้อยห้าสิบสามครับดับสามเอาชี้แต้ม เจ๊สามมาอีกแล้ว อุ้ยอะไรวะสะดือจุ่นมาเลยเนี่ย อะไรเนี่ย เออลืมไปนะว่าโอ้นะดับสามแต้มนะดูที่เจ๊สาม จะดับอยู่ไหม ครับคุณผู้ชม ดูพอเป็นแนวทางนะครับอย่าไป สลัดคนรักเก่าที่ท่านชอบชอบมาเมื่อวันก่อนทิ้งนะ พอมาเห็นทางนี้งามแต้อีนางเอ้ย ลืมคนรักเก่าทิ้งแล้ว อันนี้เพิ่งคบกันนะเจ๊สามนี่ดูใจไปก่อนนะ ดูดิ ดือจุนนะตูดนี่งอนเลยนะเนี่ย เนี่ยเว้ยคนลามกอีกแล้ว ผีทะเลบางคนคิดแล้ว เฮ้ยกูไม่ฟังมาแล้วเอาข้าวไปให้หมากินดีกว่า คนปิเลศทุเลศทุลัง พูดจาหยาบคายบางคนนะ โอเคนะครับ ดูวิดีโอให้จบนะครับเพราะว่าจะได้มีประโยชน์วิดีโอนี้จะได้มีคุณภาพนะครับ ไปนะครับเจ๊สามจะดือจุน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอให้มีความสุขทุกวินาทีนะครับสวัสดีครับ